สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมาอัปเดตฟักทองให้ดูอีกรอบนะคะ อาทิตย์ผ่านไปนะคะ นี่2 อาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่2นะคะ นี่ดูความงามก่อน อันนี้คือชุดแรกนะคะ ชุดแรกเนาะ แค่อาทิตย์ที่2เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มแตกใบแตกยอดแล้วนะคะ นี่อันนี้คือหลุมต่อไปนะคะ เห็นไหม หญ้าก็เยอะนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เป็นธรรมชาติดีค่ะ เดี๋ยวเขาก็เลื้อยไปทั่วแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเขาเลื้อยไป ตรงนู้นเลื้อยให้ตั้งใจจะให้เขาเลื้อยนะคะ เลื้อยแบบ รอบๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงาม นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มแบบ เยอะมาก เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วนะคะ ฟักทอง นี่พื้นที่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็เลื้อยไปเนาะ พื้นที่นะคะ พื้นที่อยู่นู่นนะ ให้เขาเลื้อยไปประมาณนี้นะคะ มีน้ำด้วยเมื่อวานฝนตกนะคะ ดินก็จะชุ่มๆนะคะ นี่ <laughs> สวยงามค่ะ สวยงามอลังการ สวยงามตามท้องนา มาข้างนี้บ้าง นี่ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องการให้เขาเลื้อยไปแบบนี้นะคะ บักอื้อ อีสานเอิ้นว่าบักอื้อเด้อจ้ะเด้อ ไทยเรียกว่าฟักทอง ฟักทองมีประโยชน์มากมายนะคะ ยอดก็ทานได้ ใบก็ทานได้ ดอกก็ทานได้นะคะ ขายได้ด้วยนะคะ ถ้าเราทำเยอะๆเราก็สามารถจำหน่ายได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินดีมีประโยชน์มือเหี่ยวมาก มาอยู่บ้านมือเหี่ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ออกจะแดงๆนิดนึง ลูกชาวนาตาดำตัวดำ <laughs> ตัวก็ดำ มือก็ดำ นี่ก็ปลูกสองแถวเหมือนกันนะคะ ปลูกสองแถวสองร่องเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นหมดเลยทุกหลุมนะคะ ข้างนี้จะปลูกประมาณ20 กว่าต้น 10 กว่าหลุมนะคะ อันนี้คือชุดแรกนะคะ ก็จะมองเห็นแล้วนะคะ นั่นไง บรรยากาศยามค่ำๆ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนา ดูเมฆก่อน ข้างนู้นเขาจะเลี้ยงหมู นู่นน่ะบ้านหลังนู้นเขาเลี้ยงหมูนะคะ มีหมูร้อง ข้างนี้เกิดสวยมากเลย กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปลูกแบบว่าตามใจตัวเองอะ ปลูกตามใจตัวเองมาก เพราะว่าเราไม่ห่วงพื้นที่นะคะ <laughs> เราต้องการให้เขาแตกแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ ให้เขาแตกเต็มไปหมด <laughs> ให้เขาเลื้อยเพราะว่าฟักทองนี่เขาจะเลื้อยนะคะ แล้วเขาจะเลื้อยแบบในพื้นดินนะ จะเลื้อยแบบว่า เลื้อยไปทั่วเนาะ เพราะว่าที่ของเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นู่นน่ะ เยอะอยู่นะคะ เยอะให้แบบว่า เขาจะเลื้อยไปข้างนี้ก็ได้ข้างนู้นก็ได้นะคะ นี่ นู่นน่ะสระอยู่กลางนู่นเลยนะคะ นู่นคือสระ นั่นน่ะสระนะคะ น้ำก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็น่าจะ เอาน้ำในสระขึ้นมาลดนะคะ น้ำธรรมชาตินะ แต่ว่าไอ้นี่เขาจะทนนะคะ เราไม่ต้องลด บ่อยๆก็ได้นะ เพราะถ้าเกิดเขาโตกว่านี้เนาะ เขาโตแล้วเขาก็ทนนะคะ เขาเป็นพืชที่ทนนะคะ นู่นน่ะ ฝั่งนู้นแต่ปลูกฝั่งนู้นถึงนู่นนะคะ ฝั่งนู้นก็เลยกอหญ้าไปนะ คือปลูกให้เต็มเลยว่าปีหน้าจะลงกอไผ่นะคะ ปีหน้านะ ปลูกไปรอบนึงแล้วตายหมดกอไผ่ <laughs> ก็เลยปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ จะลงกอไผ่แบบนู้น ติดต้นเดียวกอไผ่นะคะ ติดกอเดียวเองนะคะ นี่นะคะ ถ้าอยู่บ้านก็ถ้าขยันก็มีก็ไม่อดนะคะ ถ้าขยันเนาะ เราต้อง นี่แหละ ปลูกผักปลูกอะไรเนาะ ตามธรรมชาตินะ ดูแล้วมีความสุขดีค่ะ ไม่เครียดนะคะ หาอะไรทำอยู่บ้านก็ไม่เครียดค่ะ ถ้าเกิดอยู่เฉยๆว่างๆก็เครียด โอเคค่ะ พี่น้องป้องปายแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ไปดูเพื่อนๆนะ เพราะว่า ก็ จะดูบ้างไม่ได้ดูบ้างนะ เพราะว่าก็จะทำ เนาะมันก็มีอะไรหลายๆหลายๆอย่างทำอยู่นะคะเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย พูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ